ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาคิคลินิกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หมอจ๋าค่ะ วันนี้เป็นประเด็นที่หลายๆคนอาจจะเหมือนคุ้นเคยคือเคยได้ยิน แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นจริงๆมาก่อนเท่าไหร่นะคะ ประเด็นวันนี้ที่หมอต้องการจะสื่อก็คือเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์เพื่อลิฟหน้า ลิฟหน้าคืออะไร ลิฟหน้าก็คือยกกระชับอะค่ะ ให้หน้าเราที่คล้อยๆตกๆแก้มตกๆห้อยๆตรงข้างล่างที่หน้าดูหลวมๆให้หน้าแบบยกเรียวขึ้นไป หรือบางคนต้องการแค่ประเด็นหน้าเล็กขึ้น มันก็ช่วยได้นะคะ เราเรียกว่าโบท็อกซ์ลิฟหน้า วันนี้หมออยู่กับคนไข้ค่ะ ชื่อว่าคุณหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คุณหนึ่งเนี่ยก็คือมาฉีดโบท็อกซ์ซึ่งเราฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวหมอจะพามาดูก่อนว่าปัญหาของคุณหนึ่งเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่โบท็อกซ์สามารถแก้ไขได้ แล้วหมอฉีดส่วนหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวที่เราจะมาโชว์วันนี้กันต่อคือการฉีดลิฟหน้า การฉีดลิฟหน้าเนี่ยค่ะมันเห็นผลทันทีเลย หมอจะทำการฉีดครึ่งหน้านะคะ ฉีดหน้าแค่ข้างเดียวก่อน แล้วก็เทียบให้ดูเลยว่าข้างที่ฉีดกับข้างที่ยังไม่ได้ฉีด ความแตกต่างมันชัดเจน มันเห็นทันทีเลยว่าหน้าข้างที่ฉีดไปแล้วเนี่ยหน้ามันยกขึ้นไปเลย ส่วนข้างที่ยังไม่ฉีดเนี่ยยังตกอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเริ่มต้นวันนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆของโบท็อกซ์กันก่อน เดี๋ยวขอกล้องเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ ของคุณหนึ่งเนี่ยค่ะ ประเด็นคือมาด้วยเรื่องริ้วรอยเยอะนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูรอยต่างๆที่โบท็อกซ์สามารถแก้ไขได้นะคะ คุณหนึ่งลองเลิกคิ้วขึ้นเลยค่ะ อันนี้คือรอยหน้าผากนะคะ เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ คุณหนึ่งลองขมวดคิ้วดูค่ะ อันนี้คือรอยขมวดคิ้วนะคะ คุณหนึ่งลองยิ้มเยอะๆดูค่ะ อันนี้คือรอยตีนกานะคะ เป็นแฉกแฉกแฉก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่โบท็อกซ์แก้ไขได้คือคาง เห็นคางขรุขระไหมคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นนะคะ เป็นแค่บางคนเท่านั้น แต่คนที่มีคางขรุขระเวลาหุบปากหรือเวลายิ้มมุมปากแล้วขรุขระขึ้นตรงนี้ค่ะ มันคือกล้ามเนื้อ สามารถใช้โบท็อกซ์คลายกล้ามเนื้อมัดเนี้ยได้ คางจะยาวขึ้นมานิดนึง แล้วเวลายิ้มมุมปากหรือแสดงสีหน้าน่าจะดูได้มิติที่ดีขึ้น เพราะว่าความขรุขระจากกล้ามเนื้อตรงนี้จะหายไปหมดเลย มันจะกลายเป็นคางมนๆออกมาแทนนะคะ กล้ามเนื้อมัดเนี้ยชื่อว่า mentalis muscle muscle คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า mentalis เวลาเราคลายด้วยโบท็อกซ์ปุ๊บเนี่ย คางจะได้รูปที่ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปใส่ซิลิโคนคาง ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์คางเลยนะคะ ก็เคสที่มาปรึกษาหมอ หมอก็จะตรวจกล้ามเนื้อทุกคนก่อน ตรงไหนเหมาะที่จะฉีดหมอก็จะแนะนำว่าควรฉีด ตรงไหนไม่เหมาะที่จะไม่ควรฉีดก็ไม่ควรฉีดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาพิเศษของคุณหนึ่งใกล้ๆนะคะ นั่นคือภาวะหนังตาตก ลองดูนะคะ จะเห็นว่าหนังตาคุณหนึ่งตก หมอลองดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ เห็นชั้นตาเขาที่ซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้หนังตาตกอยู่ การที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วจะทำให้เกิดหนังตาตกมากขึ้น หรือชั้นตาเล็กลงมากขึ้น เกิดจากหลักๆคือการฉีดหน้าผากนะคะ ลองสังเกตดูเวลาคนไข้เลิกคิ้วขึ้นแล้วดูที่ชั้นตาคนไข้ไว้นะคะ ดูที่ ชั้นตาคนไข้ไว้นะคะ สักครู่นะคะ พอดีว่า เกิดภาวะ สายเข้า พี่ตั๊กไลน์บอก พี่ไทยนะคะว่าว่าติดเคสอยู่ ไม่แน่ใจว่าพูดไปแล้วแล้วเสียงมันจะเข้าหรือเปล่า เข้าอยู่เนาะอ่ะงั้นหมอต่อนะคะ เวลาเราเลิกคิ้วขึ้นนะคะ เนี่ยเวลาเลิกคิ้วขึ้นคนไข้เลิกคิ้วขึ้นเห็นชั้นตาที่เยอะขึ้นไหมคะอ่ะคนไข้ลองหยุดเลิกคิ้วสิคะมองตรงค่ะมองตรง เลิกคิ้วใหม่ค่ะเนี่ยเห็นหนังตาที่แบบเชิดขึ้นไหมคะว่าชั้นตามันสูงขึ้นเวลาเราเลิกคิ้วดังนั้นเนี่ยการฉีดโบท็อกซ์หน้าผากจะทำให้คนไข้เลิกคิ้วขึ้นแบบเมื่อกี้ได้น้อยลงค่อนข้างชัดเจนพอเลิกคิ้ว แบบนี้ไม่ขึ้นแล้วก็จะทำให้เขาทำฟังก์ชันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เขาทำแบบนี้ไม่ได้คนไข้จะรู้สึกหนังตาตกขึ้นโดยอัตโนมัติเลยในคนที่หนังตาตกอยู่แล้วแล้วฉีดหน้าผากดังนั้นเนี่ยโจทย์ของหมอ โจทย์ของหมอคือต้องออกแบบการฉีดหน้าผากยังไงให้หนังตาตกน้อยที่สุดจะต้องเก็บรายละเอียดโบท็อกซ์ยังไงต้องวางโดสยาแต่ละตำแหน่งของลักษณะกล้ามเนื้อหน้าผากยังไงให้ รอยหน้าผากหายบวกกับหนังตาตกน้อยที่สุด ตายังเป็นธรรมชาติอยู่อันนี้คือโจทย์ของเคสนี้นะคะในเรื่องของการเก็บริ้วรอยตามส่วนบนของใบหน้าเนาะโอเคแต่หมอได้ทำการฉีดไปหมดแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา เพื่อไม่ให้เสียเวลาหมอฉีดหน้าผากรอยตีนการอยขมวดคิ้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอดูผลนะคะสักประมาณสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเดี๋ยวจะเอาคุณหนึ่งเนี่ยมาให้ดูว่าริ้วรอยที่หายไปหมดเนี่ยมันหายไปอย่างเป็นธรรมชาติและสวยงามขนาดไหนนะคะแต่เดี๋ยววันนี้สิ่งที่ทำแล้วเห็นได้เลยคือการลิฟต์หน้าเดี๋ยวหมอจะมาฉีดโบท็อกซ์ลิฟต์หน้าโชว์ซึ่งการออก action ของโบท็อกซ์ลิฟต์หน้าค่ะมันสามารถเห็นผลลัพธ์ทันทีเลยเพราะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งไม่ได้ไปออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อเหมือนเวลาฉีดริ้วรอยต่างๆหรือว่าฉีดลดกรามที่ว่าฉีดไปแล้วต้องรอสักประมาณหนึ่งวันสองวันสามวันหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปถึงจะเริ่มเห็นรอยที่หายไปหรือกรามที่เล็กลงแต่โบท็อกซ์ลิฟต์หน้าเนี่ยเห็นทันทีเลยเพราะว่ามันไปออก action ที่การหดตัวของชั้นชั้นหนึ่งของผิวหนังให้เกิดการรัดตัวหดตัวขึ้นเกิดการจัดเรียงตัวใหม่ทำให้หน้าเนี่ยยกขึ้นไปเลยในส่วนที่ตกอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มฉีดหน้าข้างซ้ายของคุณหนึ่งก่อนนะคะจะเห็นว่าหน้าสองข้างเนี่ยมีความหย่อนคล้อยเนาะเดี๋ยวกล้องเข้ามาดูความหย่อนคล้อยใกล้ๆนะคะลองดูหน้าตรงเนาะ หน้าตรงเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยตกเห็นไหมคะตรงนี้ตก ตรงนี้ก็ตอบ จะเห็นสันโหนกตรงนี้เพราะตรงนี้ตอบแล้วเนื้อเนี่ยหย่อนลงมาอย่างนี้นะคะ เป็นทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวหมอจะฉีดหน้าข้างนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าหน้าเนี่ยขึ้นไปเลยเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ฉีด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวหมออธิบายเพิ่มเติมด้วยคุณพยาบาลประจำคลินิกเราคนสวยนะคะพี่ตั๊กว่าวันนี้เราใช้โบท็อกอะไร เอ่อ โบท็อกมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปที่พี่ตั๊กกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตั๊กนะคะ
เดี๋ยวเราฉีดนะคะมาบอกทีนี้
วันนี้นะคะ อ่า เราจะมาบอกนะคะ ก็คือวันนี้คุณหมอฉีดนะคะ Botox Dysport เนาะนะคะ Botox Dysport นะคะ อ่า ที่ใช้ลิปหน้านะคะ ก็จะเป็น Botox อ่า สาม สามร้อย เอส ยู นะคะ เป็นอย่างนี้ ขอซูมนะคะ นิดนึง เห็นไหมคะ อ่า ดูขวดนะคะ ขวดจริง นี่ค่ะ โอเค นะคะ Botox Dysport นะคะ ก็เป็นของอังกฤษนะคะ ก็มันจะมีทั้งหมดสองขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือ สามร้อย เอส ยู นะคะ เห็นไหมคะ กล่องสีฟ้าๆเนี่ยที่เราฉีดกันวันนี้นะคะ แล้วก็มี ห้าร้อย เอส ยู นะคะ Square Wood Unit นะคะ ก็เป็นหน่วยเหมือนกันกับที่เราเคยได้ยินก็คือ unit นะคะ โอเค ค่ะ ซึ่งแบรนด์ของ อ่า Dysport นี้นะคะ ก็มีบริษัทก็คือบริษัทกาลเดอร์มานะคะ เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายนะคะ บริษัทกาลเดอร์มานะคะ ก็นำเข้าก็คือ Botox Dysport แต่ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย เช่นพวกครีมหรือว่าเวชสำอางทั่วๆไปนะคะ ที่ขายตามท้องตลาดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นแสงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที่เราเคยซื้อกันเนาะ โอเค ค่ะ เรามาเทียบหน่วยกันดีกว่าเนาะนะคะ Botox Dysport สามร้อย เอส ยู นะคะ เมื่อเทียบเทียบกับ Botox อ่าที่อยู่ตามท้องตลาดนะคะ ก็คือ H สามร้อย เอส ยู นะคะ เท่ากับ อ่า หนึ่งร้อย unit ส่วน สามร้อย ส่วน ห้าร้อย เอส ยู นะคะ ก็เทียบกับ สองร้อย unit นะคะ
อืม
ค่ะ อ่า โบท็อกนะคะ Dysport เนี่ยใช้มานานแล้วนะคะ ตั้งแต่เรายังไม่เกิดเลย ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ เขาใช้ในการรักษาค่ะ แล้วต่อต่อมาก็ใช้ในการทำเกี่ยวกับกลุ่มความงามด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคุณหมอฉีดกันต่อดีกว่านะคะ
ขอดูหน้าตรงนี้นิดนึงนะคะ ถึงเลยค่ะเอียงนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังลิฟหน้ากันอยู่ เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหม ไม่เจ็บเลยนิดหน่อยเนาะ
หน่อย
ค่ะเป็นเทคนิคของคุณหมอ
เข็มที่ใช้ลิปหน้าค่ะจะเป็นเข็มไซส์พิเศษ
ใช่
เข็มเบอร์สามสิบสี่ไซส์เล็กมาก แพงมากด้วยนะคะแต่คือมันมันทำให้ผลการลิปหน้าออกมาดีอะค่ะ อันนี้เราทำเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวขอกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ โทษนะคะ จะเห็นว่า อ่า หน้าตรงหน้านิ่งๆนะคะ ข้างที่ทำไปอะค่ะ จะเห็นว่าความสูง ความสูงของ โทษนะคะ หน้าไม่ตรง โทษนะคะ เอียง โอเคค่ะ หน้าตรงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ความสูง ความสูงของ ฝั่งเนี้ยค่ะ มันจะแบบแบนเข้าไป จะเห็นว่า อ่า ของคนไข้อะค่ะ ความหย่อนลงตรงนี้มันจะ หย่อนต่ำสุดจุดต่ำสุดของฝั่งนี้ค่ะจะสูงขึ้นไปจะไม่เหมือนกับฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้จุดต่ำสุดเนี่ยจะต่ำกว่าเนาะ เนี่ยค่ะมุมนี้ก็จะเห็น นะคะ ว่าหน้าข้างนี้ของเขา จะดูมีความแบบ เรียวสูงขึ้นไปจะไม่เหมือนฝั่งนี้ที่ตรงบริเวณนี้ค่ะจะยังตกลงมาอยู่นะคะ ค่ะคุณหนึ่งลองลุกขึ้นนั่งหลังตรงเลยค่ะ โอเคค่ะเนี่ยค่ะ นั่งหลังตรงจะเห็นว่าฝั่งนี้เห็นไหมคะหน้ามันแบนเข้าไปมากกว่า แต่ฝั่งนี้เนี่ยหน้ายังแบบมีความกางออกมามากกว่านะคะ เดี๋ยวหมอฉีดอีกข้างหนึ่งนะคะในวันนี้เลยฉีดตอนนี้เลยนะคะจะได้เห็นว่ามันจะยกขึ้นไปอีก
ค่ะก็เป็นขั้นตอน การลิฟหน้าของคุณหมอนะคะคุณหมอจ๋าของเราที่ Aki Clinic นะคะ เป็นเทคนิคที่พิเศษไม่เหมือนใครนะคะแล้วใช้อุปกรณ์ที่ ได้มาตรฐานนะคะ หรืออีกข้างหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
โอเคเลยค่ะ เงยหน้านิดนึงนะคะ พร้อมนะคะ
เข็มที่ฉีดนะคะจะไซส์เล็กมากถ้าจิ้มไปที่หน้าแล้วเนี่ยคือแทบจะไม่รู้สึกเลย นะคะ คนไข้อะค่ะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความคล้อยของใบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะ นะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่า ฉีดโบท็อกซ์ น่าจะดี แล้วก็เห็นผลชัด ก่อนที่จะไปทำ step อื่นๆ ค่ะโบท็อกที่ใช้ลิปค่ะที่ดีนะคะ ก็จะเป็น โบท็อก Dysport นะคะที่ของอังกฤษ เพราะโบท็อก Dysport เนี่ยค่ะมันจะเห็นผล นะคะในเรื่องของการลิฟหน้า ของคนไข้ เห็นผลเหมือนแบบว่า เราฉีดแล้วสามารถเทียบหน้าได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโบท็อกชนิดอื่นๆก็จะ ยากนิดนึง เพราะตัว Dysport เนี่ยค่ะเขาจะเด่นเด่นเลยเด่นในเรื่องของการลิฟหน้าอยู่แล้วนะคะถ้าเข้าไป search ดูก็ได้นะคะ วันนี้นะคะคนไข้ก็ฉีดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยูนิตนะคะ ก็คือขวดที่ โชว์ให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นกล่องสีฟ้าเนาะ โอเค
เดี๋ยวตอนนี้เสร็จอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นว่าเวลาเราลิฟหน้าเนี่ย มันจะเป็นตุ่ม ตุ่มยาค่ะสูงขึ้นไปถึงตรงนี้เลยนะคะ เราไล่กรอบเพื่อให้เกิดการหดตัวแล้วดึงขึ้นในแกนอย่างนี้ ให้ขึ้นแนวแบบนี้นะคะ พอเราฉีดสองข้างเนี่ย มันก็จะออกมาคล้ายๆกันแหละ เพราะว่าหน้าขึ้นไปสองข้าง เดี๋ยวจะมีรูป before after ค่ะ ก่อนกับหลังฉีดออกมาอีกทีนึงนะคะ ให้เห็นว่าก่อนและหลังเนี่ย พอฉีดลิปหน้าไปแล้วนะ ตรงกระเปาะแก้มตรงนี้ของเขาอะค่ะ มันแบบหดตัวขึ้นไปเนาะ ความคล้อยยังหลงเหลืออยู่นะคะ แต่มันดีขึ้นไป step หนึ่งจากการฉีดโบท็อกซ์ลิปหน้าแล้ว แต่โบท็อกซ์ลิปหน้าไม่สามารถทำให้ปัญหามันดีขึ้นไปหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ อาจจะต้องใช้อย่างอื่นช่วยเพื่อเสริมในการออกฤทธิ์ที่กลไกอื่น อย่างที่บอกว่าโบท็อกซ์ลิปหน้าคือการไปช่วยให้มันเกิดการหดตัวเรียงตัวใหม่ของชั้นผิวหนัง ยกบริเวณหย่อนคล้อยค่ะขึ้นไป ส่วนความหย่อนคล้อยที่เหลืออาจจะต้องมาเก็บด้วยไฮฟูที่เป็นพลังงานยกกระชับไปออกฤทธิ์ด้วยกลไกแบบอื่น หรือว่าทำพวกแบบร้อยไหมนะคะ ร้อยไหมก็ไปช่วยในเรื่องของการ ร้อยไหมก็ไปช่วยในเรื่องของการทำให้บริเวณที่คล้อยๆค่ะ ยกขึ้นไปด้วยการเหมือนกับว่าเป็นเป็นไหมที่ออกแบบมามีเงี้ยงเกี่ยวอะค่ะ ก็จะเกิดการเกี่ยวใบหน้าเนี่ยขึ้นไป ก็จะช่วยเสริมให้ปัญหาที่คล้อยของคนไข้ที่เป็นตรงนี้ดีขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนลิปหน้าผลจะไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ อีกหนึ่งเดือนเนี่ยผลก็จะดีขึ้น แต่ดีขึ้นจากการ action ที่กล้ามเนื้อ อย่างที่บอกว่าโบท็อกซ์ค่ะ มันออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้ออยู่แล้วถูกไหมคะ โบท็อกซ์ริ้วรอย โบท็อกซ์กราม มันออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อ พวกริ้วรอยต่างๆก็เลยดีขึ้น กรามก็เลยเล็กลง ส่วนการลิฟต์หน้าเนี่ย ฤทธิ์ที่เห็นเลยเป็นฤทธิ์ระดับหนึ่งที่เห็นจากการทำให้ผิวหนังหดตัว ไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ แต่ว่าโบท็อกซ์มันออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อด้วยได้ พอระยะเวลาผ่านไปค่ะ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ สี่สัปดาห์หลังฉีด ผลก็จะดีขึ้นไปอีก step หนึ่งจากการไป action ที่กล้ามเนื้อนะคะ โอเค วันนี้ก็จบแล้ว คุณหนึ่งก็นิ่งมาก ถึงแม้ว่าจะเอียงหัวหนีหมอหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้เจ็บอะไรเนาะ เพราะเราแปะยาชากันมาก่อน อืม วันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวผลที่หลังจากนี้อีกสักประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวจะเอาภาพคนหนึ่งมาฝากว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันหายไปอย่างธรรมชาติขนาดไหน ทั้งๆที่เป็นเคสที่หนังตาก็ตก ริ้วรอยก็เยอะมาก เยอะกว่าคนทั่วไปอะค่ะ อืม ค่ะ งั้นวันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะหมอมากค่ะ